ไปนะ อ่ะไป มา
วันนี้มารับรางวัลด้วย
อิงฟ้าค่ะเออ
ค่ะ ก็มาลุ้นค่ะว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างนะคะส่วนตัวเองก็ยังไม่ได้ทราบว่าจะได้ลุ้นรับอะไรก็เขาไม่ได้บอกเลยอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยค่ะ
เออ ก็น่าจะโกยไปสักสิบรางวัลวันนี้
สาธุค่ะสาธุแอบกลัวมาไม่ทันอยู่ตอนแรกอยู่ค่ะ
ยังวิ่งงานเหมือนเดิมเนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช่ใช่ก็เป็นช่วงแบบสิ้นปีช่วงกอบโกยค่ะ
วันนี้เรารับไปกี่งานลูก
วันนี้เป็นงานงานที่สองค่ะแต่ว่างานแรกไปถ่ายแบบว่า Secret มาของพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ
เราเคยวิ่งเยอะสุดกี่งานต่อวัน
โอ้โหต้อง ถ้ารวมตั้งแต่หนูได้ตำแหน่งมาก็เยอะสุดแปดค่ะ
แปดงานในวันเดียวในวันเดียว
วันเดียว ให้คิวงานละกี่นาทีครับตอนนี้
น่าจะเป็นช่วงที่แบบไปพบสื่อด้วยอะไรด้วย
อ่า
วิ่งแล้วก็งานแบบไลฟ์ด้วยอะไรด้วยอะไรช่วงนั้นค่ะ ช่วงนั้นเยอะสุด
แต่เราแต่เราก็คือแบบว่าไม่มี burnout เลยหมายความว่าเราก็ยังชอบอยากจะวิ่งงานอยากจะทำงาน
ก็ชอบ ก็ชอบแต่ว่าถ้าแปดเหมือนเมื่อก่อนหรือว่าสี่ห้าอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่านี่ก็เข้าสู่ปีที่สามแล้วที่เราทำงานทุกวันจริงๆ
ไม่ไหว
อืมอย่างช่วงสิ้นปีมันเยอะขนาดไหนพี่ฟ้าที่เราบอกว่าช่วง
เออ
สิ้นปีอะตารางตอนนี้ก็คือวิ่งแบบรันเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะมีทั้งงานแบบ
กอบโกยเรา
อืม
ว่า เออ เหมือนบริษัทพรีเซนเตอร์หลายๆหลายๆเนี่ยเขาเริ่มแบบเฉลิมฉลองเราก็ต้องไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
เออ
ถือว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่งานเยอะที่สุดกว่ากว่ากว่าสองปีที่ผ่านมาใช่ค่ะ
กับปีทองเนาะ
อ๋อแสดงว่าได้เยอะกว่าตอนหลังได้มงอีกเหรอ
ไม่จริงๆเราก็เป็น
ปีทำอีกปี
ใช่ค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่เป็นปีทองทุกปี
สามปีมาก็ทองทุกปี
สามปีปีทองหมดเลยนะ
เออ
แต่วันว่าปีนี้เป็นปีที่หนูโชคดีที่สุดเลยเพราะว่าเราเหมือนแบบได้พรีเซนเตอร์เยอะด้วยได้ละครได้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาลุ้นว่าปีหน้าจะจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่าง
เออ เห็น
อืม
เงี้ยค่ะ
ว่าพรีเซนเตอร์ก็ไปเป็นสิบตัวแล้วปีนี้
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัว
มีแล้วเหรอ
ใช่ช่วงช่วงสิ้นเอ่อเดือนธันวาน่าจะได้ทราบกัน
จริงเหรอ
ยังมีส่วนไหนที่รับได้อีกไหมคะคุณในร่างกายเราร่างกายยังเหลือตรง
อืม เออ
เออมันมีอะไร
ไหนได้ไหมคะ
เหลือคอนแทคเลนส์ค่ะ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ว่ามีแล้วหรอ
ที่มาว่าเหลือแต่ตาขาวกับตาดำ
เรื่องจริงเลย
ในเรื่องจริงเหรอไม่ได้มี
แต่ว่าก็ยังรับได้อยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เคยถามลูกค้าไหมว่าลูกค้าชอบอะไรเราหรือยังไงหรือเราขายเก่ง
หนูว่าหนูใช้จริงด้วยแหละเวลาแบบเราได้อะไรมาอะไรเงี้ยเราแฟนคลับหรือว่าเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ยคือเกินสิบเขาเรียกว่า
อืม
benefit ที่ลูกค้าจะได้อะเพราะปกติคือเวลาเราไปไหนมาไหนคือเราก็แบบหยิบมาใช้หยิบอะไรเงี้ยซึ่งภาพวิดีโอที่มันออกไปมันก็ดูว่าเราใช้เองจริงอะไรเงี้ยทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะที่เราได้เป็น
อ๋อ เออ เออ อย่าง การรับงานนี่คือสกรีนหนักกว่าเดิมไหมพอแบบปีช่วงที่ผ่านมาแบบ
อ๋อก็
พวกพรีเซนเตอร์พวกอะไรโดนกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีมีค่ะสกรีนหนักขึ้นแล้วก็
อืม
สอบถามเรามากขึ้นด้วยว่าเราโอเคไหมเราอยากรับไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเราก็ต้อง test ต้องขอใบเอกสารเอกสารรับรองใดๆอย่างนี้ใช่ไหม
ก็มีมีเอาสินค้ามาดูก่อนใช้ก่อนแพ้หรือเปล่า
เออ
ถามน้องฟ้าเกี่ยวกับเวทีมิสแกรนด์หน่อยปีนี้มันคึกคักอะไรเงี้ยหลายคนก็ยังยกให้อิงฟ้าเป็นไอดอลอย่างน้องอาร์ม
อืม อ่า
มาแบบอิงฟ้าสองนี้เราว่าไง
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงอิงฟ้า
โอ้ยเลยเหรอเป็น
เออ
เออ
ร่างทรงเลยเหรอ ก็ เออ
ยกให้เป็นไอดอลเนี่ยเลยแบบเรา
จริงๆหนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะเหมือนว่าคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินน่ะก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาเป็นคนแต่งเพลงเก่ง
เออ อ่า อืม
เพลงเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
ก็ดีใจที่เขามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็ welcome อยู่แล้วยินดีกับทุกคนที่แบบว่าผู้หญิงที่มีความฝันแค่แค่เขากล้านะหนูก็รู้สึกว่าแบบ เขาว่าชนะใจตัวเองไปแล้วอะที่เหลือก็คือรอพูฟตัวเองว่าที่คนเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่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 สมมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเราอะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกัน
เออ เคยผ่านมา
ทุกอย่างก็ต้องพูฟพิสูจน์ตัวเองกันไปอะไรเงี้ยค่ะส่วน
เออ
กับที่
ตัวก็อยากไม่อยากให้ไปบูลลี่กัน
เออ
กับที่หลายๆคนบอกว่าเออจะเป็นอิงฟ้าสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราคิดยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
หนูว่ามันไม่มีใครเหมือนใครได้มันไม่มีใครเหมือนใครได้จริงๆทุกคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดถึงจะตกคนอื่นได้ถ้าเราไปเป็นเหมือนคนอื่นสุดท้ายคนก็จำเราไม่ได้อยู่ดี
อืมอืม อืม อ่า
นี้เวทีมิสแกรนด์ก็เดือดนะคะแบบว่ายัง
เออ
เขาเรียกอะไรยังไม่ถึงจังหวะตอนนี้ก็เดือดแล้วเป็นไงบ้างกระแสแบบ
ดีนะคะสนุกดีก็อยากให้มันคึกคืนแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าแฟนนางงามเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่เป็นการแข่งขันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่แบบว่าเอ่อรู้อยู่แล้วว่าใครจะต้องไอ้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยหนูว่าหนูเองหนูก็ยังชอบอยากให้น้องๆพิสูจน์ตัวเองกันเยอะๆเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าปีนี้เราเข้ากองเอาปีหน้าเราเข้ากองเร็วขึ้นหนึ่งเดือน
อืม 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 เออ อืม
ใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าจริงๆอ่ะบอสเขามองตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วแหละ
เออ ค่ะ
ใช่ไม่ได้มองแค่ตอนที่เก็บตัว
เออแล้วตอนนี้คือบอยเขาประกาศขายไปร้อยล้านเนี่ยขายลิขสิทธิ์เนี่ย
อยากแนะนำ
เราเก็บเงินถึงยังคะจะไปซื้อทำไหมหรือยังไงดี
ใช่ มาซื้อเลย
ไหนๆเราก็เป็นแบบว่าเป็น
แบบ
identity ไปแล้ว
ทองปีทอง
หนูยังหนูยังมีไม่ถึงร้อยล้านเลย
ฝากบอสแล้ว
ขอบอสผ่อนได้ไหมลองลองคุยกับบอส
จริงๆก็อยากนะ
จริงปะเออ
จริงๆก็อยากอยากเพราะว่าหนูก็มีแบบเขาเรียกว่าไทป์นางงามที่เราอยากประกวดและอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบว่า
เออเออ
อะไรมากขึ้นแบบมากกว่าทุกปีที่เคยดูนางงามให้มันมีความสนุกมากขึ้นเรียลิตี้
อืม
อืม
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูค่ะ
เออ
อืมหรือหรือรายชื่อที่บอสบอกสามสี่คนคือมีเรา
เผื่อแบบ
มีเราไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มีค่ะขอขอเก็บตังค์ก่อนเลย
แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อนาคตอิงฟ้าอาจจะแบบ
เออ
ซื้อลิขสิทธิ์ทำอะไรใดๆ
ก็ไม่แน่ถ้าสมมติเราหมดอายุสัญญาไปอาจจะกลับมาใน
เออ
part ของการเป็นแบบหุ้นส่วนก็ได
อ่
้
เออเอ็นดีประเทศไทย
า
นะใช่ไหมเพราะเราก็ชอบดูนางงามอยู่
เออ
ต้องเรียกว่าบอลอิงฟ้านะ
อ่ะ
บอส
ก็ ก็เป็นความฝันเป็นธุรกิจเพราะว่าจริงๆคือใครที่มาทำตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง พี ดี เอยหรืออะไรเอยสามารถต่อยอดได้หมดเลยนะเพราะว่าเวลาไปแต่ละจังหวัดจะถามตลอดเลยว่าแบบ
อืม
ถามไปตรงๆว่าแบบขาดทุนไหมได้กำไรไหมคะสปอนเซอร์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็คือจะบอกว่าแบบโอ้มาอยู่ที่นี่มาเป็น
เออ อืม
พี ดี มาอะไรส่วนใหญ่ก็คือได้กำไรกัน ก็เป็นยังไงอีกหนึ่งอย่างที่น่าลงทุนเหมือนกันถ้าเราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
กับกับราคาร้อยล้านเรามองว่าเหมาะโอเคไหมแพงหรือถูกหรือยังไงอิงฟ้า
อืม
สวัสดีพกมา
อ่ะ
ไม่มีอะไรแพงถ้าเราชอบ
อ่าถ้าถูกใจก็ไม่แพง
เอ อ
ใช่ถ้าคนมันชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า แต่ก็ต้องมีหลักการด้านการทำธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยมี part ของการเหมือนแบบ เราหานางงามที่พร้อมใช้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครทำแล้วอยากขาดทุนนะทุกคนทำก็ต้องอยากได้กำไร ก็ต้องหาคนที่พร้อมใช้มาแล้วก็มาต่อยอดให้กับองค์กรได้อะไรเงี้ย
อืม อืมโอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อิงฟ้าฟังนะหนึ่ง
เออ
ต้อง
โอเคอันนี้ฟ้าก็อิงแอบค่ะหนึ่งสองตึงตึง